ค่ะ มื้อนี้ค่อยนึ่งไอ้ข้าวเหนียวค่ะ นึ่งข้าวเหนียว ค่อยว่าละแกงหน่อไม้จ้ะหน่อไม้ไอ้ค่อยต้มไว้แล้ว หน่อไม้สดจ้ะค่อยต้มไว้แล้ว ค่อยต้มไว้แล้ว วันนี้ค่อย ค่อยละนึ่งเผือกน้ำหอม จะกินไอ้บวดเผือกนะแล้วค่อยเลยใส่ไอ้ แกงหน่อไม้หอมค่อยเยอะกินสหันนะอันนี้ที่ค่อยเตรียมไว้ไอ้ผักอีตู่ไอ้ชะอมแล้วก็ไอ้ ไอ้ เห็ดจ้ะเห็ดรวม เป็นไอ้ภาษาผู้ไทยเขาเอิ้นว่าไอ้ผักอีตู่จ้ะผักอีตู่ ชะอมเขาเขาเอิ้นไอ้ผักเน่าจ้ะบ้านค่อยเอิ้นผักเน่า ผู้ไทยนะ ผู้ไทยเอิ้นผักเน่าจ้ะชะอมอะ ชะอมเขาเรียกว่าผักผักเน่าจ้ะผักเน่า อันนี้ใบยะนางค่อยค่อยคั้นไว้แล้วค่ะใบยะนางค่อยคั้นไว้แล้ว ค่อยคั้นมือเองจ้ะค่อยไม่เยอะซื้อเขานะ ค่อยแล้วมาคั้นเอง นี่กันไม่ได้เพลออันนี้ข้าวเบื่อค่อยจ้ะ ข้าวเบื่อค่อยเอาเอาอ้อจะเข้าอันนี้มามาตำเป็นค่อยยังละตำไอ้ข้าวเบื่อจ้ะ เดี๋ยวยังละแกงเดี๋ยวค่อยยังละนึ่งไอ้ เผือกก่อนเดี๋ยวค่อยจะกินบวดเผือกหน้า แล้วค่อยละเสิร์ฟแกงหน่อไม้หอมค่อยจะกินสหันน่ะ เดี๋ยวค่อยนึ่งข้าวเหนียวก่อนข้าวเหนียวค่อยกำลัง อันนี้อยู่กำลังไอจ้ะ กำลังควันขึ้นนะ เดี๋ยวถ้าถ้ามาเบิ่งใหม่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวค่อยไอ้ อันนี้ฟิตข้าวเหนียวก่อน แกงหน่อไม้จ้ะแบบนี้ไออันนี้ค่อยตำไว้เรียบร้อยแล้ว ไอ้ ตะไคร้หัวหอมจ้ะแล้วก็ไอ้ข้าวเบื่อค่อย ค่อยเอ็ดธรรมดาได้ ค่อยเอ็ดแบบแกงธรรมดาสูตรบ้านค่อยอะจ้ะ สูตรธรรมดา สูตรธรรมดาบ้านค่อยจ้า ค่อยกระเซยไอ้ ใบยะนางค่อยที่ค่อยคั้นไว้ก่อนจ้ะ สบายยะนาง ค่อยละเซย เพื่อ นึ่งน้ำหอมค่อยอยากกินนะอยากกินมันๆซะหั่นน่ะ ค่อยอยากกิน ค่อยเร่งไฟก่อน อันนี้เห็ดคอย เครื่องปรุงคอยจ้ะ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงอีกทีหนึ่ง เดือดได้ทีแล้วค่ะ เดือดได้ทีแล้ว ค่อยละเอเสิร์ฟเห็ดค่อยกันเด้อค่ะ ค่อยก็เอ็ดธรรมดาสไตล์ค่อยแล้วค่ะ เอ็ดธรรมดาธรรมดาค่อยนะ ไม่ได้พิถีพิถันเพื่ออะไรค่ะ ไม่ได้แบบเป็นสูตรแบบเป๊ะๆคือผู้อื่นเขา ค่อยก็จะกินแบบเลิกค่อยก็เอ็ดแบบนั้น ค่อยก็เอ็ดตามที่แม่บอกตอนเด็กน้อยนะ อยู่บ้านเฮาอะจ้ะ ตามผู้ไทยเขาเอ็ดแบบนี้ เอ็ดง่ายๆ ผู้ไทยเขาไม่ได้เอ็ดยุ่งยากค่ะกับเขา กินง่าย แต่ก่อนอยู่บ้านเนาะบ้านเฮาเนาะ จำแจ่วผักโลกก็แล้วแล้วเจ้า นี่คือสมัยนี้ สมัยนี้ต้องแบบนั้นแบบนี้ เดี๋ยวนี้ค่อยจะเสิร์ฟทีหลังจะเผื่อค่อย ค่อยสุกละ ค่อยนึ่งสุกละ วันนี้ค่อยมาปรุงแล้วค่ะเด้อ ไฮไลท์นะคะ ชูรสนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นัวๆ แซ่บน้อย แซ่บมากค่ะ นัวๆค่ะ ชูรสค่ะ ของมันสิแซ่บเนาะ นี่ใส่เกลือนะคะ เสื้อเกลือนิดเดียวจ้ะ แต่ชูรสเสื้อหลายๆ อันนี้น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาแดะจ้าบ้านค่อยเอิ้นน้ำปลาแดะ ผู้ไทยเอิ้นน้ำปลาแดะ ค่อยมีกะเอาเด้อค่ะเด้อ แล้วแต่ผู้มักหลายค่อยกะเอา ค่อยละกะเอาจ้ะ แล้วแต่ผู้มัก ค่อยละกะเอา แล้วแต่ผู้มักจ้ะ กะเอา เดี๋ยวเขาปิดฝาไปจักหน่อยก็ได้จ้ะเด้อ ปิด ปิดฝาไว้ก่อน เปิดฝานะคะ ว้าว เดี๋ยวค่อยเสิร์ฟเผือกก่อนนะคะ ใส่เผือกลงไปค่ะ ค่อยจะกินซะนี่นะ ค่อยเลยเสิร์ฟ ค่อยก็เสิร์ฟเผือก คนอีสานแบบเลิกกันไม่ลืมกับเพื่อเจ้าของเนาะ มักเผือก เผือก เผือกมันๆนะคะ เดี๋ยวค่อยซิมกันเด้อค่ะเด้อ ค่อยซิมกันเด้อ อืม สุดยอดค่ะ เดี๋ยวค่อยเสิร์ฟผักกันด้วยค่ะ มีสุดยอดแบบเลอะเสิร์ฟสุรสกระเทาใส่ผักลงไปค่ะ ว้าว น่ากินไหมคะ น่ากินไหมเอ่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหน่อไม้วันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาชมจาใจสาวภูไทค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ